สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ พอมาเปิดฟ้าชีนะคะ ดูกับข้าวนะคะ โอ้โห อันนี้ก็คือนึ่งปูนะคะ นึ่งปู อันนี้ก็คือลวกผักนะคะ ผักบวบนะคะ บวบเหลี่ยมนะคะ อันนี้ก็คือลาบปูนะคะ ลาบปู หรือพูดภาษาอีสาน เขาเอิ่นว่าอุกับปูค่ะ อันนี้ผัดบวบนะคะ ผัดบวบใส่ไข่นะคะ แล้วก็ผักนะคะ โอ้โห ผักริมรั้วริมสวนของเรานะคะ ที่ปลูกไว้เนาะ ผักสดๆนะคะ โอ้โห สุดยอดเลยนะคะ กับข้าวมื้อเช้านะคะ เห็นแล้วหิวเลยนะคะ แต่รอเพื่อนๆก่อนนะคะ เพื่อนๆยังทำภารกิจยังไม่เสร็จนะคะ แอนก็ตัดหญ้า อ่า ปุ๊ก็ทำความสะอาดทางด้านหน้า ย่าชีก็ถู อ่า ร้านกาแฟนะคะ วันนี้เวรย่าชีนะคะ แล้วก็ เสือก็ยังทำงานอยู่นะคะ ไป เราก็ไปถู หอพระกันก่อนนะคะ ไม่ใช่หอพระ ถูศาลพระพรหม แม่ดาเดินมาเอาโทรศัพท์ค่ะ ยังมี ยังมีมะละกอ อยู่ที่หางองค์ปู่ทางเข้านะคะ เหลืองแล้วนะคะ สุกแล้ว โอ้ มีกล่องข้าวเหนียวแล้วก็ มีข้าวสวยด้วยนะคะ ปิดไว้ก่อนรอเพื่อนๆนะคะ ปุ๊ก็ยังไม่เสร็จนะ ปุ๊ก็ยังทำความสะอาดอยู่
ยังไม่เสร็จจากข้างล่างก็มาห้องน้ำก่อน
เออ อืมแม่ดาก็จะไป ศาลพระพรหม
ดูตารางเห็นไหมคะพระพรหม
เออศาลาสามหลังเสร็จแล้วไปศาลพระพรหม
ออกมาหรือยัง
ยัง โอ้โห ดอกไม้ที่แม่ธรณี ยังสวยเหมือนเดิม บ้านหลังมดแดง บ้านหลังใหญ่หลังโตนะ ว้าว ดอกไม้ที่ คุณภากามาศนะคะ ส่งมาให้นะคะ คุณแม่ภากาส่งมาให้ออกดอกแล้ว สวยจังเลย เดี๋ยวจะมาเอาน้ำให้เนาะ มันแรงแล้ว ดอกอะไรนะนี่ ดอกลำโพงป้า ดอกลำโพง ออกดอก กินได้ไหมนี่ แม่ดาว่าเหมือนดอกไม้ที่กินได้นะ นี่ มีแม่ดาไปวัดวันนั้นน่ะ เห็นดอกไม้ที่ดอกขาวๆเหมือนดอกมะลินะ เขาบอกว่ากินได้ เอามากินแล้วมันหอมอร่อย เอ้า พวงแสก เอ้า โอ้โห พวงแสกออกดอกอีกแล้วนะคะ ไป แม่ดา อ่า เปิดน้ำใส่ต้นโม่ไว้นะคะ ก็ปิดก่อนนะคะ ปิดแล้ว เปิดน้ำใส่ต้นโม่ไว้ อือ ปิดแล้วนะ มาค่ะ เรามาทำความสะอาดศาลพระพรหมนะคะ เสร็จแล้วถึงจะไปกินข้าวพร้อมเพื่อนๆนะคะ แม่ดาก็ ศาลาของคุณบัวชมพูเพชรชมพูรอยชมพูก็เสร็จแล้วค่ะ กินข้าวอิ่มแล้วแม่ดาจะมาเอาหญ้าออกนะ เตรียมปลูกดาวเรืองนะคะ ดาวเรืองที่เพาะไว้นั่นแหละค่ะ ทำความสะอาดก่อนนะคะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ชมคลิปไม่ข้ามด่านนะคะ หรือว่า ถ้ามีเวลาก็ชมให้จบคลิปด้วยนะคะก็ฝากด้วยนะคะ แม่ดาก็พูดไปก็ไม่ได้ใส่ไมค์เนาะ กวาดเสร็จแล้วนะคะก็ถูนะคะ เสียงนกเสียงธรรมชาตินะคะ ส่งเสียงร้องจิ๊บจับจิ๊บจับอยู่ ก็ฝากนะคะ เอฟ ซี ฝาก อุดหนุนนะคะลุงป้าปลาร้าหนัวด้วยนะคะ ความจริงน่ะ หลายๆหลายๆคน ฝาแดงหมดนะคะฝาส้มยังนะคะ แต่ ความจริงน่ะ ฝาส้มฝาแดงก็อร่อยทั้งทั้งสองอย่างเลยนะคะใส่ต้มก็ได้ใส่แกงก็ได้ใส่ตำก็ได้นะคะใส่ยำก็ได้นะคะ เอฟ ซี แล้วแต่คนที่ชอบ แต่แม่ดานะไม่ว่าจะป่นปูป่นปลา หรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่แม่ดาก็จะใส่ปลาร้านะ เพราะว่าแม่ดาชอบปลาร้าค่ะ ก็ขอบคุณคนคิดบวกนะคะที่ อ่าสั่งน้ำปลาร้าให้แม่ดานะคะสองขวดนะคะฝาแดงหนึ่งขวดนะคะฝาส้มหนึ่งขวดนะคะ แล้วก็มีเออ แม่ดาเนาะ จะขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีสักหน่อยที่ซื้อปลาร้าให้นะมีหลาย มีหลายท่านอยู่นะแม่ดาได้ได้ประมาณสี่ห้าขวดนี่แหละ ของคนคิดบวกก็สองขวดเนาะแล้วก็ของ ของใครอีกเนาะ มันมีชื่ออยู่นะแต่ว่าแม่ดา ลืมถ้าไม่ถือใบมาอ่าน ก็ขอขอบคุณนะคะ ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ที่สนับสนุนปลาร้าลุงป้ามานะคะรอบแรกก็ จะหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสั่งมาอีกรอบสองนะคะป้าสั่งแล้วนะคะแต่ว่า มันจะมาถึงวันที่ วันที่ไหนเนาะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ฝาส้มไม่เยอะค่ะ ฝาส้มนะเขาบอกว่าหลายคนบอกว่าหอม หอมใส่ตำก็หอมใส่แกงก็อร่อยนะคะฝาส้มนะคะ น้ำปลาร้า ก็ฝากด้วยนะคะเสื้ออมปู่ปาริจิตก็ยัง มีอยู่นะคะครีมนะคะ ครีมกันแดด ของทีพีนะคะ สบู่ฮันนี่โซฟนะคะ หรือว่า ครีมบำรุงผิวหน้าของทีพีสกิน กาแฟนะคะกาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ ทีพีคอฟฟี่เด้อนะคะ และที่สำคัญนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี แม่แม่ผู้ใหญ่ใจดีพี่ๆทุกท่าน ที่เข้ามากดไลค์เป็นกำลังใจให้นะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่ช่วยดูช่วยดัน เข้ามาเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่ดาก็อาจจะพูดไม่ค่อยเก่ง พูดไม่ค่อยหวาน บรรยายไม่ค่อยเป็น แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างคือทำมา ทำจากใจนะคะ รักและ เอฟ ซี ทุกท่าน เอฟ ซี ได้ยินเสียงอยู่เนาะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ จะเสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วก็จะไปกินข้าวกันก่อนแล้วค่อยมา เนี่ย มาเก็บไอ้ เก็บหญ้า ออกจากกระถาง เตรียมปลูกดอกไม้ เสร็จแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ